จอดรถ <laughs> เฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้าง
ฮะ สบายดีครับเป็นยังไงบ้าง
สบายดีครับสบายดี ช่วงนี้ไม่ค่อยได้จับโทรศัพท์
ไม่เป็นไรงานเยอะใช่ไหม สู้ๆครับ
อืมขอบคุณครับ ไม่เปียกเหรอครับ ยินตากฝน
ไม่เอา ลืมเลย
ขอบคุณครับ
ได้
กินเลยได้ไหมครับ
กินได้ครับได้กินข้าวบ้างไหมทำไมดูผอมๆลง ต้องกิน
ก็กินนะครับ กินบ้าง
กินเยอะหรือเปล่า ต้องกิน ให้ครบ ทุก เขาเรียกว่าอะไร ทุกคาบ
คือ อืมก็กินแหละครับแต่ว่าไม่ค่อยได้กินเยอะเหมือน ปกติ กินบ้างไม่กินบ้าง
ทำเออว่ะมื้อ ต้องกินทุกมื้อนะครับอย่างน้อย หาเวลาว่าง ดูแลตัวเองบ้าง เจก็เจไม่รู้เนาะ
แล้ว คุณได้กินบ้างไหมครับเนี่ย ได้กินข้าวบ้างหรือเปล่า
กินทุกวันครับกินทุกครั้งที่หิวเลย
โอเค
<laughs> เจลดคำเนี่ยยานี่นะโก เฮ้ย
ไม่เจอกันตั้ง หลายวัน
ใช่ไม่เจอกัน อาทิตย์หนึ่งเลยหรือเปล่า <coughs> น่าจะ8 วันประมาณนั้น
ใช่ครับประมาณนั้นนานไหมครับรอบนี้
หืม ก็
นานกว่าทุกรอบไหม
ไม่นะครับ รอบที่แล้ว ก็หนึ่งอาทิตย์ ก็ไม่นาน ไม่มีรอบไหนนานกว่ารอบไหนเลย ขำ
คือผมมีอะไรจะบอกอะ
อือฮึ
ที่ เรื่องแรกก็คือเรื่อง ข้อความ
ครับ
เราเห็นคุณส่งมาทุกวันเลยอะ แต่เราไม่เลือกที่จะเข้าไปตอบเองอะ
มีเรื่องที่สองไหม หรือว่ามีแค่เรื่องเดียว
เรื่องที่สองคือ ผมกำลังสับสนอะไรบางอย่างอยู่อะ
โอเค จะไม่ถามเหตุผลอะไรมากมายเพราะว่า พี่ก็คงมีเหตุผลมากพอใช่ไหม หนูไม่ถามอะไรหรอก เพราะถ้าพี่ จะทำอะไรสักอย่างจะ ลงมือทำอะไรสักอย่างมันก็คงเป็นสิ่งที่พี่ คิดไว้อยู่แล้วใช่ไหม งั้นหนูก็ขอไม่ถามหาเหตุผลอะไรก็ตาม โอเคไหมครับ ไม่ว่าจะเรื่องไม่ตอบข้อความไม่อะไร คือไม่ตอบข้อความไม่ได้อันนี้เลย หนูก็แค่ ทำเหมือนทุกครั้งที่ หนูทำอะ ที่เห็นส่งไปทุกวัน เพราะว่าที่ผ่านมาหนูก็ ส่งไปทุกวันใช่ไหม มัน ก็เลย ไม่รู้ว่า หนูจะหยุดทำไม แต่ พี่ หนูส่งไปทุกวันโอเคหรือเปล่า หนูขอโทษถ้าเกิดว่ามันแบบ
อืม
เยอะมากไปอ่ะมัน อาจจะดูเยอะไปจริงๆแต่ ถ้านับได้ก็แค่วันหนึ่งก็ ส่งไปสองสามข้อความมั้ง เพราะว่า
อืม
ใช่
แล้วก็ ที่เคยสัญญาไว้ก็ ทำอะไรไม่ได้ทักอย่างเลยอะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ ถ้าไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำ อยากทำอะไรก็แค่ทำ ใช่ไหม
ครับ
ไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำค่ะเจมไม่เคยโกรธเลย ไม่เคยโกรธอะไรพี่เลย
อืม อยากฟังนิยายหน้าสุดท้ายไหมครับ
อยากครับ
หาไม่เจอครับ
อ้าว
น่าจะ เผลอลบไป
ไม่เป็นไร แล้วตอนนี้คิดอะไรอยู่
อืมตอนนี้เหรอครับ
ใช่
ตอนนี้ คิดว่า ควรจะพูด ดีไหม หรือว่าไม่ควรพูดอะไรเลย
แล้วถ้าหลังจากนี้ คิดว่า จะมีพรุ่งนี้ไหม สำหรับ เรา ถ้าเกิดว่า พี่รู้อยู่แล้วว่า หลังจากนี้จะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว ก็พูดมาเลย
เราคิดว่าไงอะ
หืม
แล้วเราคิดอะไรอยู่ตอนนี้
คิดถึง คิดอะไรไม่ออกเลยค่ะ คิดถึงอย่างเดียวเลย
อืม เดี๋ยว มีข้อสุดท้ายครับที่ไม่ได้บอก
ได้ครับ ว่าไง
ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดก็คือ ที่ไม่ตอบแชทหรือว่าอะไรพวกเนี้ย โกรธไหมครับไม่โกรธใช่ไหม
ไม่โกรธ
โอเคครับ ควรถ้าคนเราเลือกได้หนึ่งอย่าง เราจะเลือกอะไรครับ สองช้อย
ช้อยที่หนึ่ง คืออะไรครับ
เลือกทำในสิ่งที่คนอื่นต้องการจะเห็น
แล้วช้อยที่สองล่ะครับ
ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ
มีสองช้อยใช่ไหม
ใช่ครับ
ช้อยที่สองครับ
เพราะอะไรครับ
ก็ตัวยังไง ก็ มัน ตอบไม่ยากนะ <coughs> รู้ไหม เวลาเจทำอะไร เจไม่เคย คิดเลยว่าคนอื่นจะมองเจยังไงถ้า สมมติว่า ความรู้สึกเจมัน บอกให้ทำแบบนี้แต่คนอื่นๆที่อยู่รอบตัวเจที่มีอยู่จริงๆเขา ไม่เห็นด้วยหรือว่ายังไงก็ตาม เจก็ยังทำ ตามความรู้สึกเจอยู่นะ
อืม อืมโอเคครับแป๊บหนึ่งนะ
ครับ
คุณยังอยู่ที่เดิมไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยว ผมพาเขาไปหา ข้อที่สามที่จะบอกก็ เดี๋ยวเราไปเห็นเองแล้วกันนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับนะ